อ๋อเหรอ
จะเอ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะจ๊ะ
ได้เวลาดื่มนมแล้วเด
เออ็เด็กๆดื่มนมอ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
กๆเอาอย่าปีน
อย่าปีนลูก อ่ะอ่ะพี่จับดิหนูจับมือถือ
เอามันคือแบบ ดูดแล้วเออเอาเออได้แล้วได้แล้วอืม
อ่าดูดก่อนลูกอ่ะ อ่าอันนี้บาเต้านะจ๊ะ ขวดส้มนี้บาเต้านะจ๊ะทุกคน อันนี้หนูนำโชคค่ะหนูนำโชคเห็นไหมคะทุกคนอ่ะอร่อยอร่อยอ่ะหนูนำโชคกินไปลูก
เออ เออ เออ
ไม่ต้องปีนมานะมันจะปีนมาหาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาลูกไม่เอา อ่ะกินไปลูกอ่ะกินไปโอ
อืม้
อ่ะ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 
อืม
อันนั้นนั่นนั่นนั่นอ่ะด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 ะ
โอ้ยนี่ดูดเป็นแล้วจบจบจบแล้ว
อืมอืมอืมดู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 เขาดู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 เขา
เออเขาชื่อขวดนมละ
เออ โอ้ยเนาะ
เอ้ ยเอ้ย
น่ารักน่ารักโอ้โห
เอ้ย
อร่อยมากเลยเช้ามาหนูกินนมแล้วหนูกินนมแพะนะจ๊ะกินนมแพะ
กินนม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 
โอ้โหอร่อยอร่อยเลย
จบจบกันใหญ่เลยเว้ย
อร่อยเลยค่ะอร่อยเลยค่ะค่ะ โอ้โหอร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อ้าวโอ้หมดก่อนเลยเว้ย
อ้า อ้า อ้าไม่ได้นะไม่ได้นะ เดี๋ยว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 จะแพ้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันบัตรเต้านะ
หมด
น้ำเชอ เอออร่อยมากเลยใช่ไหมลูกเออโอ้
เออ
โอ้ โอ้โห
เออ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห หมดแล้วดูดเป็นแล้วใช่ไหมลูก
เออนี่ก็เป็นละตัวเนี้ย
บัตเต้าดูดเป็นแล้วบัตเต้าดูดเป็นแล้วอ่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆหนูอิ่มแล้วค่ะเดี๋ยว อ่า
หมดแล้วหมดละ
เดี๋ยวตอนกลางวันหนูก็จะกิน น้ำต้มตับนะคะแล้วก็ อ่าอะบูมินจากไข่ขาวนะคะ
แล้วก็ตับตอนนะ
โอเค <laughs> แล้วก็ตับตอนส่วนข้าวต้มหนูก็โอ้โห
หมดแล้ว
แบบนี้เลยนะคะโอเคค่ะ
เอาเหลือหน่อยหนึ่งเอา
อ่ะแล้วหน่อยนึงโอเคนะคะอันนี้คือที่ดูดนมของหนูหนู
เออ
<laughs> นำโชคมานี่ลูกมา นำโชคเอ้ยนำโชคโอเค
เอา ลองดูดิดูดเป็นไหม
ไม่เป็นแล้วเอามาเดี๋ยวมันเลอะโอเคนะคะก็อันนั้นนั่นนั่นนั่นตามแม่มาตามแม่มาลูกตามแม่มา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 ลูกตามแม่มา <laughs> มานี่แล้วมามานี่ลูกมามานี่แล้วมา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 แล้วมาแล้วลูกมาโอ้มานี่มานี่มานี่ลูกมานี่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 โอ้บะเต้าบะเต้าบะเต้า นำโชคนำโชคโอเคนะคะ อุยตายละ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  โอเค ขอจบการไลฟ์พี่มาเอาน้องหมาหน่อยน้องหมาตามหนูใหญ่เลย น้องหมาตามหนูหนูหนูจะจบไลฟ์แล้วเนี่ย อ้าว โอเคเอามานี่ละวะนี่มานี่มานี่มานี่โอ้มานี่มานี่โอเค